วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำตัว Partner Project นะครับ เห็นมีคน หามาเยอะมาก หาวิธีทำหรือบางคนก็รับทำนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีแบบทำเองง่ายๆครับ แต่ใช้เวลานิดหน่อย สามารถทำได้ฟรีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกิจกรรมนี้นะครับ เข้าตรงอีเวนต์เนาะ แล้วเข้ามา ตรงไหนอะไรเนี่ย เดี๋ยวหาภารกิจก่อนหามันอยู่ตรง มันกล่องของขวัญเนาะ แล้วเข้ามาอันที่2ไอตัว Partner Project นะฮะ คือตัวนี้มันจะให้เพื่อนของเรา กรอกเลขไปเนาะ แล้วเราจะได้รับของ แต่มันจะได้รับช้ารับเร็วเนี่ย มันก็จะมีบอกในเนี้ย ประมาณ 24 ชั่วโมงเนาะ 1 วันถึง 2 วัน ของน่าจะเข้าถ้าเพื่อนเรากรอกรหัสเราไปแล้วนะ มันก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะฮะ เดี๋ยวไปแปลไปไอ้นี่เองเลยนะ สิ่งที่ต้องมี ก็คืออย่างแรก คือ ลิงก์ ที่จะส่งให้เพื่อน งงไหมลิงก์ที่จะส่งให้เพื่อนไอ้ตัวเลขนี้ผมว่าก๊อปไปเพื่อนก็ใส่ไม่เป็นนะ ผมว่าก๊อปเป็นลิงก์ดีกว่าไอ้คัดลอกแล้วก็กดลิงก์ตรงเนี้ย แล้วก็ให้ส่งให้เพื่อนได้เลย แต่วันนี้ผมจะมาสอนก็คือจะทำเอง สมมติว่าเราไม่มีเพื่อนเนาะ ไม่มีเพื่อนคบบบางอันก็ได้ ผมจะมาสอนวิธีคือ อย่างแรกเนาะเอาลิงก์ เก็บลิงก์ไว้แล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ ตอนนี้ผมเอาลิงก์มาไว้ในโน้ตแล้วนะ ก็คือนี่คือลิงก์ตัวหลักเนาะตัวหลักที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ ก็คือผมจะสมัครเพื่อ มารับของนะครับ จะทำให้มันถึง 20 เลย แต่ที่จะมายกตัวอย่างก็คือ แค่ตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะทำแบบตัวไก่มากดให้ตัวเองประมาณนั้น โอเคฮะ ตอนแรกก็คือ ต้อง logout ออกไปครับ เพราะว่าเราได้ลิงก์ได้อะไรครบแล้วใช่ไหม logout ออกไปก่อน เมื่อ logout เสร็จ และทีนี้ เข้ามาตรง 3 จุดนี้ฮะ แล้วเข้าไปตรง Level Infinite Path หรือว่าตรงเมลเนาะ เมล ตัวเมลนี่เราได้มาจากไหน นี่เราสามารถหาจากเว็บนี้ได้ฮะ เว็บนี้มันจะทำเมลแบบใช้แล้วทิ้งอ่ะประมาณนั้น ว่าเข้ามาตรงนี่เลยฮะ tempmail.org เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยฮะ เราก็สามารถ copy นี่เมลมันจะส่งมาตรงนี้นะถ้าข้อความเข้ามา แล้วเราเอามาใส่เลยฮะ
H to the E R O, doing it for real, locked on my goal.
แป๊บ หนึ่งนะ
From the ashes, I roll again. Go gonna rumble, make 'em crumble, make 'em run. 'Cause baby, it's go time. Knocking you down, so I rise.
วางใส่
An inspiration, I know I'm the one who go build 'em up, no lie, we gon'
แล้วกดคำว่าส่ง แล้วทีนี้มาดูฮะ ข้อความจะเข้าไหม รีเฟรชสักรอบนึงเนาะ เดี๋ยวข้อความมันมาแล้ว โอเค ข้อความมาแล้วฮะ 58133 เข้าไป
H to the E R O, doing it for real, locked on my goal. From the ashes, I roll again. Go gonna rumble, make 'em crumble, make 'em run. 'Cause baby, it's go time. Knocking you down, so I rise. An inspiration, I know I'm the one who go build 'em up, no lie.
ทีนี้เข้ามาแล้วฮะ เพื่อให้แบบรวดเร็ว เราน่าจะรู้แล้วไม่ต้องให้มันสอนเยอะก็ได้ กดมาฝั่งขวา กดไปเลยฮะ เน็กไปเลย ทีนี้เราก็จะได้ ID ตัวไก่มาแล้ว ที่ทำภารกิจเสร็จแล้ว มันจะมีสอนแค่นิดหน่อยเนาะ ที่เหลือ อ๋อ แล้วก็จะบอกอีกอย่างก็คือเราต้องเลเวลขั้นต่ำเลเวล5นะฮะ เพื่อจะปลดล็อก อีเวนท์ที่เราจะไปกรอกรหัส ตัวของเราอ่ะ ให้ตัวไก่มันยืนยันให้ประมาณนั้น ตอนนี้เราก็ต้องทำตัวให้ตัวเราเลเวล5ให้ได้ครับ ก็คือ
I am the ultimate sun.
พยายาม รับฮีโร่ฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะ
If the sun sets, it's because I
เน็ตผมไม่ค่อยดีนะแป๊บนึง
am the ultimate sun.
เหมือนตัวจะบั๊กด้วยฮะ แล้วเราก็ต้องเล่น1แมตช์นะ โอเค เราเล่น1แมตช์นี้เสร็จก็น่าจะได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวต้องรีบจบเร็วๆอะ
Welcome to Heroes Gorge. Victory!
ได้ MVP ซะด้วยค่าบอท ทีนี้ก็กดไปเลยครับ ต้องอะไรเยอะ ชื่อเหรอ16แล้วกัน16เทสได้ไหม มีแล้วเหรอ เทส16 16ฮะ ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็รับตัวได้เลยฮะ เพราะว่าเราต้องการตัวละครเพื่อได้เวลเนาะ แล้วตรงนี้มันจะให้มา3ตัวนะฮะ นี่ แล้วก็มี อีเวนต์นี่อีก รับได้เพิ่มอีก เวลเราน่าจะเวล5ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมลองไปรับนี่ เราเข้าจิ้มตรงหน้าโปรไฟล์ตัวเองนะ หรือบางคนลืมไป มันจะมีเมลมาเนาะ ตรงข้อความเนี่ย ตรงช่องจดหมายมันจะให้ตัวมาอีก รับครับ ได้ skin กับตัวมา ตัวละครมา แล้วเข้าตรงหน้าโปรไฟล์ แล้วเข้า ตรงไอ้หน้าเกียรติยศนะ แล้วก็กดรับทั้งหมดครับ โอเค ขึ้นเวล5แล้ว ตอนนี้มันก็ปลดล็อก future ไอ้นี่นะ future event นะเนาะ นี่ ตอนนี้เราก็สามารถเข้ามาได้แล้วครับ มีอีเวนต์ให้เข้ามาแล้ว นี่เข้ามาทำได้ละ ทีนี้ เราก็ไปตรงลิงก์ฮะ ลิงก์นี่ใช่ไหม ลิงก์ที่เราคัดลอกมา ลิงก์ของตัวหลักเรา กดเปิดครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่าเคลมเนาะ ตึ๊บ เรียบร้อยครับ กดโอเค ทำการผูกเรียบร้อยเนาะ กับ ID หลักของเรา ทีนี้ก็อันเป็นอันจบครับ แล้วก็ทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราอยากทำเท่าไหร่เราก็ทำไปเลยฮะ และอีกอย่างนะครับ ตัวเทมเมลเนี่ย มันมีเป็น ไอ้นี่นะ ให้โหลดเป็นอยู่ใน เป็นตัว APK จะบอกยังไง บอกไม่ถูก แต่บางคนก็เข้าผ่านเว็บได้นะครับ พอทำตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะทำอีกตัว เราก็ต้องเปลี่ยนเมล แล้วก็ กดลบเมลกันเนาะ เดี๋ยวผมลองดูนะ เพราะว่าผมทำผ่าน APK นะ ปกติ ผ่านตัวไอเนี่ย ตัวแอปมันอะ ไม่ค่อยได้ถนัดผ่านเว็บไซต์เท่าไหร่ ได้ แล้วมันจะรอ loading เมลใหม่มาให้เรา ใช่ไหม ได้เมลใหม่มาแล้ว นี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนตอนแรกอ่ะ ขั้นตอนแรกที่ผมทำให้ดูก็คือทำแบบนี้ไป ย้อนไป เรื่อยๆครับ ก็จะได้มาแล้วฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ถ้ามีประโยชน์กับทุกคนก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ